นักเรียนจะเห็นว่าทุกวันนี้นะคะโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ถือว่ามีโอกาส ที่โชคดีกว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ไม่ได้มีโอกาสมานั่งตรงนี้นะคะเมื่อ
They said that you loved me. Now I see you dancing with someone. I wanna see where this goes. I need a light to see home, and I want you to the sunshine. You are the sunshine. I will make it. What if you feel? What you feel too? I wanna see you come around my way now. I wanna feel for you, what you feel too. I wanna see you come around so we can make it sunshine.
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาช่วยสอน เกี่ยวกับเรื่อง AI ในวันนี้ปกติใช้ AI ในทั้งข้อสอบครับ ขอเป็นตัวแทนของทั้งเพื่อนๆและน้องๆนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับครับ